นี่สวัสดีครับ ผม Chef Damri นะครับ เชฟบ้านนอกบ้านนอก เดี๋ยววันนี้จะพามา จีหมู จีซี่โครงแกะ <laughs> ไม่ใช่ซี่โครงหมู <laughs> จีเตาถ่านนะครับ เดี๋ยวเราต้องทำน้ำเก๊กฮวยเพิ่มนะ มันถึงจะเข้ากันดี <laughs> ตอนนี้รมควัน พอกลับด้านแล้วนะครับ ดูสี สีมันน่ากินมาก เทคนิคการย่างเนื้อของฝรั่งส่วนมากเวลาเขาย่างเขาจะไม่กินแบบเนื้อที่แบบสุกแบบ เวลดันมันจะไม่ค่อยมีเลือด และมันจะไม่ฉ่ำ มันต้อง ถ้าเขาย่างกันจริงๆเขาก็จะย่างกันประมาณมีเดียมแร ถึงมีเดียม แต่ว่าวันนี้เรา มาย่างหมู หมูเนี่ย ทุกคนก็ไม่กินดิบอยู่แล้ว ทุกคนจะชอบกินสุก เพราะว่าหมูเวลากินดิบ มากไปก็ไม่ดี มันไม่ดีต่อร่างกาย มันก็ต้องให้สุกนะครับ แต่ว่าคำว่าสุกเนี่ย <coughs> มันก็แล้วแต่คนว่าต้องสุกขนาดไหน บางคนก็ชอบแบบแห้งๆ แต่ผมชอบให้มันแบบ มีฉ่ำๆ เนื้อหมูมันไม่ใช่แห้งไปเลย มันจะฉ่ำๆหน่อยนึง มันถึงจะอร่อย แล้วก็ที่สำคัญคือย่างเตาถ่านมันจะมีกลิ่นของ ถ่าน และถ่านแต่ละที่แต่ละจังหวัดเขาจะใช้ไม่เหมือนกัน ถ่านไม่เหมือนกัน บางที่อาจจะทำจากไม้ ที่แตกต่างกันนะครับ แต่ว่าเอาง่ายๆ ย่างเตาถ่านยังไงมันก็หอม มันน่ากิน ในการย่างหมู วิธีง่ายๆสำคัญที่สุดก็คือ ถ้าคุณหมักมันไม่ได้ที่ มันจะไม่อร่อย อีกนิดนึงนะครับ เวลาเราย่างเตาถ่านบางคนอาจจะไม่มีพื้นที่ ในการย่างใช้เตาถ่าน ควันเยอะๆอย่างเงี้ย แต่ก็มีเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งก็คือใช้เขาเรียก wood chip มันก็คือไม้ วิธีการใช้ก็คือ ถ้าเราจะเอามาทำให้มันเป็นควันที่มีกลิ่นหอมเยอะๆเนี่ย เราต้องเอา wood chip เนี่ยไปแช่น้ำก่อน แช่น้ำทิ้งไว้จนมันฉ่ำให้มันเข้าเนื้อเสร็จแล้วเราก็มาเผาในเตาถ่านเนี่ยแป๊บหนึ่งแล้วควันมันจะเยอะมากเลย มันก็จะมีกลิ่นของ wood chip ขึ้นมาแล้วมันก็จะหอมมากๆเลย นี่คือเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ ไม่ได้มี พื้นที่ที่จะย่างโดยใช้ถ่านอย่างเดียวนะครับ ลองดูนะครับไปลองทำที่บ้านดู ผมรับประกันได้เลยมันจะ สุดยอด wood chip search ในอินเทอร์เน็ต search เข้าไปโอ้ยมีขายเยอะแยะเลยครับให้ลอง ไปตามหากันเอาเอง ลอง search ดูครับ ยังไม่สุกนะครับอีกนิดนึงมันจะมีเลือด อร่อย กลิ่นพริกไทยดำ เข้าถึงเกลือ พริกไทยดำแค่นี้ก็ มันหอมมาก หอมกลิ่นถ่านอร่อยอย่าบอกใครอ้อ หมูวันนี้นะครับย่างกินเองไม่ได้ย่างขาย หมูเราย่างเองกินเองนักเลงพอ แล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวเราจะหมัก ด้วยเกลือพริกไทยแล้วมันจะซึมเข้าไปข้างในเวลาเราย่าง น้ำมันจะไปช่วยทำให้ มะเขือ แล้วมันจะซึมเข้าไปตรงที่เราเจาะรู มะเขือน้ำมันมันจะเป็น เหมือนทางผ่านเชื่อมระหว่าง ผิวกับเนื้อ แล้วมันจะทำให้เกลือกับพริกไทยที่เราหมักแล้วมันจะซึมเข้าไปข้างใน แต่น้ำมันวันนี้เราใช้น้ำมันงานะครับ มันก็จะหอมๆนิดนึง